วันนี้ผมขอกล่าวหาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ รู้เหตุแห่งความเสียหาย แต่จงใจไม่ระงับยับยั้งหรือแก้ไขปัญหาให้ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับหน่วยงานของรัฐจำนวนเงินสูงถึง สองพัน ล้านบาท ปล่อยปละละเลยให้มีการฟอกเงินทั้งในประเทศและต่างประเทศ ปล่อยผู้กระทำผิดให้มีความเป็นอยู่กินหรูอยู่สบาย นโยบายที่แถลงต่อรัฐสภาว่าปราบปรามการทุจริตเป็นแค่ลมปากครับท่านประธาน นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ พฤติกรรมที่แสดงออกไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทอดเวลาให้เงิน สองพัน ล้านบาทไปอยู่ในมือผู้ทุจริต ปล่อยให้นายสุชาติ ซึ่งเป็นอดีตลูกพรรคดำรงตำแหน่งประธานองค์การคลังสินค้าจนครบวาระ นับแต่กับผมอภิปรายเป็นระยะเวลาเกือบหนึ่งปี นายสุชาติยังเป็นประธานนั่งหัวโต๊ะคุมสอบสวนเรื่องทุจริต สองพัน ล้านบาท ทั้งๆที่ตัวเองมีส่วนในการเกี่ยวข้อง เสมือนให้นายสุชาติเป็นแบ็คป้องกันภัยที่จะมาถึงตัวนายจุรินทร์ นายจุรินทร์ปล่อยปละละเลยไม่ตรวจสอบเส้นทางการเงินที่โกงว่าตกอยู่ในมือของใคร การดำเนินคดีทั้งแพ่งและเรียกเงินคืน ตกอยู่กับแพะเจ้าหน้าที่ตัวเล็กๆสามท่านกับเงิน สองพัน ล้านบาท แต่กลุ่มผู้ทุจริตยังกินหรูอยู่สบาย พฤติกรรมที่ไม่กล้าแตะนายสุชาติก็เป็นหลักฐานที่สำคัญ ที่จะบอกสภาแห่งนี้ว่า นายจุรินทร์เกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องกับนายสุชาติ นายสุชาติเป็นคนใกล้ชิด นายจุรินทร์ไม่กล้าหรอกครับท่านประธานที่จะดำเนินการใดๆกับนายสุชาติ ทั้งทั้งที่นายจุรินทร์เคยยืนยันต่อสภาแห่งนี้ว่าใครก็ตามเข้าไปเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด ในเรื่องนี้เรื่องถุงมือยางไม่ไว้ไม่เอาไว้ไม่ว่าจะเป็นใคร แม้แต่ประธานบอร์ดแต่เมื่อเป็นนายสุชาติแล้ว นายจุรินทร์กลับไม่ได้ดำเนินการใดๆทั้งสิ้นเลยครับ ครับผมขอกราบเรียนต่อท่านประธานและท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติว่ากับผมไม่อาจไว้วางใจพลเอกประยุทธ์และนายจุรินทร์ปฏิบัติหน้าที่อีกต่อไป
ในเมื่อท่านกล่าวหาว่าเป็นคนใกล้ชิดเป็นคนรู้จักกับคนโน้นคนนี้คนนั้นคงจะปกป้องร่วมทุจริต ไม่ล่ะครับผู้อำนวยการอคสเสนอ ให้ผมลงนามแต่งตั้งคณะกรรมการสอบ ความรับผิดทางละเมิดวันที่สามสิบพฤษภาคมหกห้า สามสิบเอ็ดพฤษภาคมหกห้าผมลงนามแต่งตั้งกรรมการสอบความรับผิดทางละเมิดประธานบอร์ดเสร็จสิ้นแล้วครับ และขณะนี้ความคืบหน้าคือ กรรมการได้แจ้งข้อกล่าวหาแล้วต่อประธานบอร์ด ต่อไปตามกระบวนการ ส่วนการไต่สวนของปปช ผมทราบจากข่าวนะครับไม่ได้ไปล้วงความลับอะไรมาเพราะเราไม่อยู่ในฐานะจะทำได้และปปชเขาก็เก็บความลับแต่เนื่องจากสำนักข่าวอิสราระบุว่าผู้ช่วยเลขาธิการปปชท่านหนึ่งเปิดเผยว่าการไต่สวนคดีทุจริตถุงมือยางเสร็จแล้วกำลังจะเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของกรรมการปปชต่อไป นี่คือความคืบหน้าทางแพ่งกับอาญาทั้งสามเรื่องแพ่งอาญาหนึ่ง สองวินัยสามละเมิดคือให้ระบุผู้เสียหายที่ต้องมาชดใช้เพราะฉะนั้นที่ท่านกล่าวหาในญัตติว่าผมปล่อยปละละเลยไม่ติดตามแก้ไขปัญหาการทุจริตเพื่อให้มีการชดใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้นแก่รัฐหรืออคสจึงไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดนี่คือสิ่งที่ขออนุญาตที่จะกราบเรียนในทางตรงกันข้ามกลับมีความคืบหน้าในทุกกรณีตามขั้นตอนกระบวนการกฎหมายเพราะถ้านอกกฎหมายเมื่อไหร่เป็นโมฆะเมื่อนั้นนั่นคือการสมคบเหมือนเสมือนหนึ่งสมยอมทำให้คนผิดลอยนวลในขั้นตอนสุดท้ายในที่สุดนี่คือเงินก้อนที่หนึ่ง สองพัน ล้านบวกดอกจากการทุจริตถุงมือยางก้อนที่สองครับแม้ท่านไม่ได้ทวงถามความคืบหน้ากล่าวหาว่าช้าแต่เรื่องนี้สิบปีแล้วครับผมก็ทำต่อเนื่องทุจริตจำนำข้าวที่พวกท่านสร้างไว้นะครับก่อความเสียหายให้อคส ห้าแสนสี่พันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาทจนอคสต้องฟ้องเรียกค่าเสียหาย
ท่านประธานที่เคารพครับ
ห้าแสนสี่พันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาทรวมคดีกี่คดีท่านทราบไหมครับทั้งแพ่งทั้งอาญา
ท่านรัฐมนตรีครับ
ห
ท่านรัฐมนตรีครับ
นึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ คดีครับ
ขอขอไปท่านรัฐมนตรีครับมีท่านสสประท้วงครับท่านประเสริฐมี ประท้วงเรื่องอะไรครับ
ท่านประธานที่เคารพครับประเสริฐจันทรรวงทอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาพรรคเพื่อไทยสิ่งที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ตอบเนี่ยหลายเรื่องเป็นสิ่งที่ผมเองไม่ได้ถามเลยครับพี่น้องประชาชนวันนี้เนี่ยเขาอยากฟังเรื่องเส้นทางการเงินที่กระบวนการทุจริตเนี่ยเกี่ยวกับทุจริตถุงมือยาง สองพัน ล้านบาทเนี่ยว่ามันไปถึงไหนแล้ว ท่านอย่าบายบายเบี่ยงไปเรื่องอื่นสิครับเอาเรื่องอื่นมากลบท่านเป็นอย่างนี้เอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นท่านประธานครับขอบคุณครับ
ผมไม่ได้เอาชั่วใส่ใครหรอกครับถ้าชั่วจริงมันก็ต้องชั่ว
ก็ ท่าน ท่านรัฐมนตรีกำลัง ท่านรัฐมนตรีกำลังชี้แจงนะครับ
การดำเนินการคดีทางกฎหมายต้องเกิดครับเหมือนทุจริตถุงมือยางถ้าทุจริตจริงก็ต้องบริหารจัดการและเส้นทางการเงินที่ท่านพูดนั้นปปชเขาดำเนินการปปงเขาก็เป็นองค์กรตามกฎหมายที่ดำเนินการ
ฟังฟังไปก่อนแล้วกันนะครับ
ทุกอย่างไม่ได้ถูกปล่อยปละละเลย ทำไมผมต้องชี้แจงเรื่องทุจริตจำนำข้าวด้วยต้องชี้แจงเพราะว่าท่านเขียนไว้ในญัตติท่านลืมแล้วเหรอครับท่านเขียนไว้ในญัตติกล่าวหาผมว่ายังไงท่านบอกว่านายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์มีพฤติกรรมปล่อยปละละเลยไม่ติดตามแก้ไขปัญหาการทุจริตเพื่อให้มีการชดใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้นแก่รัฐหรืออคสก็ผมกำลังอธิบายว่าผมติดตามความเสียหายยังไง และมันไม่ได้เกี่ยวก้อนเดียวเฉพาะทุจริตถุงมือยางยังมีทุจริตจำนำข้าวอีกเงินก้อนนี้จึงเป็นสิ่งที่อคสก็เป็นภารกิจต้องติดตาม ขึ้นศาลอยู่ปัจจุบัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ คดี ค่าเสียหาย ห้าแสน กว่าล้านบาทอคส ต้องทุ่มเทสรรพกำลังเวล่ำเวลาในการปฏิบัติงานไปใช้กับการดำเนินคดีที่พวกท่านก่อไว้ สิบปีแล้วครับคดียังอยู่ในศาลคืบหน้าไปเป็นลำดับ แต่ ยังต้องใช้เวลาตามกระบวนการยุติธรรมก้อนที่สามครับคนอาจจะไม่ทราบอีกก้อนหนึ่ง สามหมื่นกว่าล้านครับ ทุจริตจำนำมันสมัยท่านเป็นรัฐบาลเหมือนกันผมถึงบอกก๊อปปี้ ทุจริตจำนำข้าวมาเลยครับ ไม่ต้องเอ่ยแล้วครับสมัยรัฐบาลไหนพวกท่านก็แล้วกัน ทำอคสขาดทุน สามหมื่นสามพัน ล้านบาทนี่ตัวเลขวันที่สามสิบกันยาหกสี่อคสต้องทุ่มเทสรรพกำลังฟ้องอีกครับนี่ฟ้องไปแล้วหนึ่งร้อยหกสิบสี่คดีเรียกค่าเสียหาย สองหมื่น หกสิบห้า ล้านบาทศาลจำคุกแล้วยี่สิบหกคดีแต่ยังไม่จบครับต้องเที่ยวไล่เที่ยวคือ เอาเจ้าหน้าที่หอบหิ้วกันไปขึ้นศาลเพราะสิ่งที่พวกท่านก่อไว้และผมก็สั่งเร่งรัดทั้งสามก้อน ไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชังเพราะนี่คือหน้าที่ที่ท่านบอกว่าผมละเลยไม่สนใจติดตามไงครับเพื่อจะบอกว่าไม่จริง ผมสนใจติดตามทั้งสามก้อนเพราะนี่คือเงินของรัฐตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ต้องไปตามเอาคืนมาให้กับอคสและแผ่นดิน และผมเรียนสุดท้ายเลยครับท่านประธานครับ ว่าจากการเอาจริงเอาจังกับ
เดี๋ยวขออภัยท่านรัฐมนตรีครับมีมีมีท่านสมาชิกประท้วงครับ
สมคิดเชื้อคงเพื่อไทยอุบลราชธานี กราบเรียนท่านประธานนะครับที่ ท่านรัฐมนตรีลุกขึ้นตอบเป็นการตอบที่เราไม่ได้ถามถ้าท่านจะทวงก็ไล่ทวงมาตั้งแต่ยกยุคพลเอกเปรมเลยมันก็ติดหนี้กันมาทั้งนั้นละ
ท่านสมคิดครับถ้าท่านจะประท้วงนี่ท่านต้องบอกว่าผิดข้อบังคับข้อไหนนะครับไม่ใช่ขึ้นมาอภิปรายมาชี้แจง ยังไม่ถึงคิวท่านครับเชิญนั่งครับ
รัฐมนตรีตอบนอกประเด็นครับซึ่งพรรคฝ่ายค้านไม่ได้ถามครับขอให้รัฐมนตรีตอบในสิ่งที่ถามครับขอบพระคุณนะ
สุดท้าย ผมไม่ได้พูดนอกประเด็นเลยครับผมตอบตามญัตติที่ท่านเขียนไว้เป็นลายลักษณ์อักษร
เชิญเชิญท่านรัฐมนตรี เชิญท่านรัฐมนตรีอภิปรายต่อเลยครับยังอยู่ในประเด็นครับ
นี่คือข้อกล่าวหาที่ผูกพันรัฐสภาอย่างเป็นทางการ ที่ผมต้องชี้แจง และสุดท้ายที่ขออนุญาตที่จะกราบเรียนก็คือว่าเพราะการเอาจริงเอาจังกับการทุจริตและความไม่โปร่งใสและความโปร่งใส ของอคสในยุคนี้ทำให้คะแนนคุณธรรมและความโปร่งใสของอคสกระเตื้องขึ้นมาเยอะเลยครับยุคท่านเนี่ยท่านไปดูสิครับอคสได้ไม่ถึงเจ็ดสิบคะแนนพอมาปีหกสามบวกหกสี่ปปชเขาเป็นคนให้คะแนนปปชให้คะแนนว่าอคสมีคุณธรรมความโปร่งใสและเป็นองค์กรที่เชื่อถือได้ในเรื่องนี้ปีหกสามได้แปดสิบสามคะแนนระดับ A ปีหกสี่ A เหมือนกันแต่ได้สูงจากแปดสิบสามไปเป็นเก้ สิบสามจุดห้าเก้า คะแนนครับนี่คือสิ่งที่ผมไม่ได้ประเมินเองแต่ปปช.ที่เป็นองค์กรอิสระในเรื่องการจัดการกับการทุจริตและส่งเสริมความโปร่งใสและคุณธรรมธรรมาภิบาลในการบริหารเขาบอกมา ก็ขออนุญาตที่จะกราบเรียนให้ท่านประธานได้รับทราบขอบพระคุณครับ
ท่านประธานครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายประเสริฐจันทรรวงทอง
เชิญครับเชิญครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาพรรคเพื่อไทยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับผมเรียนว่าท่านได้เล่าความเท็จที่กล่าวหากับผมนะครับว่าเอาข้อมูลเดิมเนี่ยจริงๆแล้วผมมีความจำเป็นต้องเท้าความเพื่อให้พี่น้องประชาชนและท่านสมาชิกเนี่ยได้ทราบเรื่องเดิมซึ่งผมใช้เวลาไม่ถึงห้านาที ในการเล่านะครับส่วนมากเป็นเรื่องใหม่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องการตรวจสอบเส้นทางการเงินของกลุ่มผู้ทุจริตซึ่งวันนี้เนี่ยยังไม่มีการติดตามเอาเงินคืน ได้แต่อย่างใดท่านใช้เวลาเกือบสองปีวิธีการที่ท่านอภิปรายมาเนี่ยเป็นวิธีการเก่าๆที่เคยตอบคราวที่แล้วด้วยการตั้งอะไรต่างๆเนี่ย ก็ล้วนที่จะตัดตอนแค่เจ้าหน้าที่องค์การคลังสินค้าผมไม่ได้พูดนะครับว่าการที่ปปชนี่ได้บันทึกข้อกล่าวหาว่าเป็นผลงานของผมแต่ผมพูดว่าหลังจากที่ผมได้อภิปรายแล้วและได้ยื่นคำร้องต่อปปชแล้วภายหลังต่อมาปปชได้มีมตินะครับ ผมไม่ได้พูดเลยว่าเป็นผลงานของผม และที่ท่านชี้แจงมามันคืบหน้ายังไงครับท่านประธานผมไม่เห็นความคืบหน้าเลยว่าเกือบสองปีนี่ไม่ได้เงินคืนท่านอย่ามาเล่าความเท็จนะครับแล้วก็ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่มีประโยชน์ที่จะต้องมาโต้เถียงกันนะครับ เพราะยังไงยังไงก็แล้วแต่ผมจะนำเรื่องนี้พร้อมเส้นทางการเงิน ที่เกี่ยวพันกับการทุจริตไปยื่นต่อคณะกรรมการปปชเพิ่มเติมครับท่านประธานขอบคุณครับ
ท่านประธานครับ ขออนุญาตอีกนิดเดียว ถ้าท่านบอกว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดไม่เห็นความคืบหน้าเนี่ยผมว่าท่านหูดับแล้วล่ะครับเพราะทั้งหมดคือความคืบหน้าของการดำเนินการตามขั้นตอนกระบวนการกฎหมายชัดเจนทุกเรื่องทั้งเรื่องแพ่งอาญา
เดี๋ยวฟังท่านรัฐมนตรีชี้แจงก่อนนะครับ
วินัยแล้วก็การ หาตัวผู้กระทำผิดมาชดใช้ค่าเสียหาย สองพัน บวกดอกส่วนท่านจะส่งปปช.ไม่มีปัญหาเลยครับดีครับ จะได้ช่วยกันตรวจสอบการทุจริตไม่ว่าที่ไหนก็ตามผมพร้อมให้ความร่วมมือท่านไม่ต้องห่วงนะครับ
ท่านคุณหมอ
ท่านประธานครับผมจิรพงษ์ทรงวัชราภรณ์ครับขอใช้สิทธิพาดพิงครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายจิรพงษ์ทรงวัชราภรณ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนนทบุรีพรรคเพื่อไทย
หมอเชิญเชิญครับ
ในฐานะของสสพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยได้ถูกโจมตีในโครงการรับจำนำข้าวเป็นจำนวนหลายครั้งครับท่านประธานทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยมีความเสียหายนะครับท่านประธาน ผมมีคำวินิจฉัยของ ศาลปกครองนครสวรรค์ศาลปกครองจังหวัดเถิงศาลปกครองจังหวัดพะเยาศาลฎีกาสี่คิ้ว ศาลอุทธรภาคหนึ่งนะครับในการฟ้อง surveyor ต่างๆเป็นจำนวนมากทั้งหมดทั้งมวล เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับศาลยกฟ้องทั้งหมด ความจริงจะปรากฏในเร็ววันนี้นะครับท่านประธาน ว่า พรรคเพื่อไทยไม่ได้ทำให้โครงการรับจำนำข้าวเสียหาย แต่ความเสียหายเนี่ยมันเกิดจากข้าวเสื่อมสภาพครับท่านประธานโดยที่ขายไม่ทันเวลาขอบคุณครับท่านประธาน
ครับก็ได้ชี้แจงก็พาดพิงในทางพรรคนะครับ ก็ให้โอกาสทุกท่านนะครับ